ตำเอาตำน้ำพริก
สะเดา เอามาทางนี้ สะเดา
เจียวกุ้งอ่ะ
ญาติพี่น้องหลายจัง <laughs> อร่อยบ่ตุก
มึงไล่ไปเถอะ กูอิ่มแม่งละ
มีเสียใหญ่
กูให้มึงเก็บ มึงอิ่มที่หลังเขา อิ่มที่หลังร้าน
โอ้ กูกินกาแฟเมื่อกี้นี่เดี๋ยวกูก็เลยอืดๆ อยู่
น้ำพริกปลาทูมันหอมปลาทูมัน
สะเดาเหรอ อร่อยอะ
เออ เห็นบอกแม่บอกว่าขมว่า
ทำน้ำยาก็หอมปลาทู
มา มากินข้าวกันเด้อพี่น้อง
เอา มันต้มใส่ต้มนั่นหม้อปลาร้าเลย
พริกปลาทู สะเดา
คือน้ำแข็ง
เป็นแม่
สะเดาอร่อยจัง บ่ส้ม บ่ขม
กินน้ำแข็ง
ข้างในก็เบิดแล้ว
ดูกับข้าว
กินน้ำแข็งข้างหลัง
รักแล้วพ่อให้มึงทำไม
แค่ว่องหรือ
เออ
ใส่แม่โจง
ตังไปเรียนนะ
ไป ไป ตามงานประธาน
ให้มันกินน้ำแข็งเมื่อวานนี้บอกแล้วลูกไข่ลูกไข่ มันไปเอาซ่อนไว้ข้างรถเลย
ขอหยุดกีฬา ขอครูเขาบอกว่า
มาดาม
คุณแม่ น้องจะไปแข่งเดือนหน้า เดือนหน้านะครับ หนูก็เลยบอกขออีกวันหนึ่งครู <laughs> วันจันทร์ค่อยเริ่มได้บ่ เขาบอกให้หยุด เดือนหน้าวันที่เท่าไหร่ 13 เมษาก็ไปแล้วเด็ก
ดีไอ้ต้า
ไป 4 วัน
ถ้าเกิดไอ้ต้าได้เหรียญทองนี้ได้ไปเก็บตัวกรุงเทพนะ ดีได้เหรียญเงินอ่ะ
แข่งอะไรล่ะลูก
แข่งไอ้
ยูยิตสู
คล้ายๆยูโด คล้ายๆเทควันโดนี่นะครับ
อ๋อ
โอ้ เดี่ยวแม่นบ่ โอ้ เก่งเก่ง
ไอ้ตาติดทีมชาตินะป้า
โอ้
ว่า
อีกาตีเขาบ่ละหลานกูอะ
โอ้ย ตัวมันยังใหญ่
เดี๋ยวไปเจอเขาเฮ้ย
เออ เล่นบ่พอ 2 ปีมั้งเขาได้บ่ น้ำหนักเนี่ย
คู่แข่งมันน้อย
อร่อยจัง
ว่าอย่างไรที่แคบนะ พวกกระดำดูไว้ให้ ไว้ให้ พวกหน่อไม้จะนอน พวกที่ไว้หน่อไม้มันอุ้มได้เดี๋ยวนี้มันบ่เละเนาะ พวกหน่อไม้เก็บก็พอไปเลย
ไว้กินตอนเย็นนะเลย
กินตอนกลางวันนี้แหละ พอดีแขกมาเดี๋ยวถ้าบ่มาก็กินตอนเย็น มันบ่เสียเนาะ
เขากินเนื้อกันบ่
ป้าเลย
แกงฟักทอง แกงตะไคร้
เดี๋ยวจะผัดกะเพรา เนื้อบดใส่หน่อไม้ดอง
อร่อย
นี่ก็ผัดเนื้อ
กินข้าวกันนะคะ
ผัดกะทิ
อันนี้คั่วกะทิอร่อย
เนื้อ โอเค
เนื้อเลย
คั่วเนื้อใส่หน่อไม้ดอง
กินเนื้อดิ
นี่เดี๋ยวเอาหมู
ข้าวเจ้าร้อนๆ ซะ
ไม่ไหวโซ่
โอ้ แม่นละ ไอ้บัวปังให้นะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เรากินข้าวก่อน